ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา
พระอุ้มหมา ชีอุ้มแมว เป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวนะครับ ที่มาพร้อมกับกลิ่นอายของความตาย หลายคนเนี่ยพอได้ยินคำว่าพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามีที่มาหรือว่ามีสาเหตุมาจากเรื่องไหนกันแน่นะครับ ซึ่งคำว่าพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวเนี่ยก็มาจากตำนานเรื่องนี้นะครับ อยากจะถามหลายๆคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับว่าคุณมีความเชื่อเรื่องปอบหรือผีปอบหรือไม่ เรื่องนี้เคยมีคนเล่ากันมานะครับ เกี่ยวกับพระอุ้มหมา ชีอุ้มแมว มีเรื่องเล่านานมาแล้วว่าจะมีพระอุ้มหมาสีดำและแม่ชีที่อุ้มแมวสีดำเดินคู่กัน และจะเดินไปเรื่อยๆ เดินไปตามบ้านต่างๆ แล้วก็จะเรียกร้องหรือเคาะประตูบ้านคน ถ้าหากใครขานรับ หรือไปสบตากับพระอุ้มหมาชีอุ้มแมวนั้น ก็จะตายในทันที หรือไม่ว่าใครก็แล้วแต่ หากเคยได้ไปคุยกับพระหรือชีคู่นี้ ก็มีอันจะต้องตายไป เมื่อได้พอนำศพไปชันสูตรเนี่ย ก็จะพบว่าอวัยวะข้างในนั้นไม่เหลือเลย หายไปอย่างไร้ร่องรอย และไร้สาเหตุ คนจึงพากันเชื่อว่า พระอุ้มหมาชีอุ้มแมวนั้นก็คือปอบ สำหรับต้นกำเนิดของปอบหรือผีปอบเนี่ย มีต้นกำเนิดมาจากผู้ที่มีวิชาไสยศาสตร์ หรือมนต์ดำที่แก่กล้าจนสามารถใช้อำนาจจิตอันเข้มแข็งที่ฝึกมาจากเวทมนต์และคาถาสามารถไปทำลายชีวิตของผู้อื่นได้ เช่น เสน่ห์ยาแฝด เสกตะปูเข้าท้อง ฝังรูป ฝังรอย เสกหนังควาย หรือยาสั่ง หรือสามารถใช้มนตาบังคับดวงวิญญาณภูตผีไปเข้าสิง วิชาไสยศาสตร์ทั้งหลายเหล่านี้ล้วนมีข้อห้ามเยอะมาก ข้อปฏิบัติก็ขึ้นอยู่กับข้อกำกับของอาจารย์ในแต่ละสาย ผู้ที่มีอาคมทางไสยศาสตร์ ซึ่งพระพุทธเจ้าเคยระบุว่าเป็นเดรัจฉานวิชา จะต้องระวังห้ามละเมิดข้อห้ามและข้อปฏิบัติโดยเด็ดขาด หากใครก็ตามแต่ที่กระทำผิดข้อห้าม หรือผิดครูสำหรับชาวอีสานเนี่ยเขาจะเรียกว่าคะลำจะเกิดโทษอย่างหนัก วิญญาณหรือบรมครู หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลวิชานั้นเนี่ยจะลงโทษให้กลายเป็นปอบ หรืออีกข้อหนึ่งของผู้ที่กลายเป็นปอบนั่นก็คือผู้ที่เล่นคาถาอาคมอย่างบ้าคลั่ง และใช้ความขลังแห่งวิชามนต์ดำนั้นไปทำร้ายผู้อื่นแบบไม่กลัวบาปกลัวกรรม จนติดเป็นนิสัย จนกระทั่งในวันหนึ่งได้ถูกอาถรรพ์ของเวทมนต์หรือไสยศาสตร์นั้นย้อนกลับเข้ามาทำร้ายตัวเอง จนกลายเป็นปอบในที่สุด หรือบางสาเหตุ ที่เขามีเรื่องเล่ากันว่า เล่นมนต์ดำหรือเล่นของขลังมากเกินไป จนวาระจิตของตัวเองไม่สามารถรับในวิชานั้นได้ ถ้าพูดกันง่ายๆนั่นก็คือ วิชากลืนกินผู้ใช้ วิชาเหนือกว่าผู้ใช้ วิชาคอยควบคุมผู้ใช้ นั่นก็คือจะกลายเป็นปอบในที่สุด ปอบธรรมดา ก็คือ คนที่มีวิญญาณปอบสิงอยู่ในร่าง คือตนเองเป็นปอบ เมื่อคนประเภทนี้ที่ตายไป ปอบที่สิงอยู่ ก็จะคอยตายตามไปด้วย แต่ปอบเชื้อเนี่ยก็จะหมายถึง ครอบครัวใดที่มี พ่อแม่เป็นปอบ เมื่อพ่อแม่ตายไป ลูกหลานก็จะสืบทอดให้เป็นปอบต่อไป อีกประการหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นกรรมพันธุ์ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจ เรียกกันได้ว่าเป็นปอบจากรุ่นสู่รุ่น บางทีสิ่งนี้ก็อาจจะเรียกว่า เวรกรรม ปอบแลกหน้า หมายถึง ปอบ เจ้าเล่ห์ที่ถนัดเอาความผิดไปให้ผู้อื่น กล่าวคือ เวลาเมื่อเขาไปเข้าสิงใคร เมื่อถูกสอบถามว่ามีผู้ใดเลี้ยงหรือบังคับปอบ จะไม่บอกความจริง หากไปกล่าวโทษคนนั้นคนนี้ โดยผู้ที่ถูกระบุชื่อ ก็จะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ปอบกักกึก สำหรับคำว่ากึกภาษาอีสานเนี่ยแปลว่าใบ้ ก็คือ ปอบที่ไม่ยอมพูดอะไร เวลาที่มีคนถาม จนกว่าญาติพี่น้องจะไปตามหมอผีมาขับไล่ จึงจะยอมเปิดปากพูดว่าตนเป็นปอบของใคร มีใครใช้มาให้เข้าสิงเป็นต้น สำหรับผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิง หรือที่ชาวอีสานเนี่ยจะเรียกกันว่าปอบเข้า จะมีอาการที่แตกต่างกันไป บางคนก็แสดงกิริยาอาการดุร้าย บางคนก็จะนอนซม ซึม มีอาการเหมือนคนเจ็บป่วยไม่สบายอย่างหนัก บางคนก็จะร่ำไห้รำพันไปต่างๆนานา แต่ไม่มีทีท่าว่าจะมีอาการอย่างไร สำหรับผู้ที่ถูกปอบเข้าสิง ก็มักจะเรียกร้อง ให้นำอาหารสุกๆดิบๆ เช่น พวกหมู ตับ ไก่ มากิน หรือบางครั้งก็จะแอบไปหาอาหารดิบมากินเอง เหมือนกับเวลากินเนี่ย ก็จะแสดงความตะกะหรือความมุมมาม แล้วก็กินจุอย่างผิดปกติ ผิดสังเกตอีกด้วย ตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกต หากว่าใครที่โดนปอบสิงอยู่นั่นเองนะครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าคนอีสานหรือว่า คนในต่างจังหวัดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็จะกลัวพวกปอบ กลัวพวกภูตผีวิญญาณกันมากๆ เพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติ เรื่องเหนือความคาดหมายแล้วก็เหนือคำบรรยายนะครับ บางครั้งเนี่ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล บางครั้งก็เป็น เรื่องที่ใครบางคนเท่านั้นพบเจอมา ซึ่งไม่ใช่คนทุกคนจะพบเจอได้หรือว่าจะสามารถทดลองได้ 100% แบบวิทยาศาสตร์นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ผู้ชมหรือผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม